ฮีโร่เหรอขอมือหน่อย
ยังจะให้ขอมืออีกโอ้แค่ยืนก็ไม่ไหวแล้ว
ขอมือหน่อย เราจะได้คุ้นเคยกันไง
สวัสดีครับผมโก้จากบ้านหมาพาไปไหนนะครับวันนี้จะมาตัดขนน้องฮีโร่นะครับฮีโร่ขี้กลัวมากแล้วก็ชอบนั่งด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะมาจัดการน้องฮีโร่กันยังไง
ฮีโร่เหรอมาขอมือหน่อยเด้อขอมือหน่อย
ยังจะให้ขอมืออีกโอ้
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเราจะได้คุ้นเคยกันไงลูก
แค่ยืนก็ไม่ไหวแล้ว
เราจะได้คุ้นเคยกันไงครับเนี่ย คุ้นเคยไหมคุ้นเคยไหมฮีโร่ไหม เป็นยังไงหลังจากอาบน้ำมาแล้ว
ขี้กลัวครับต้องคอยปลอบต้องค่อยๆทำฮีโร่ต้องค่อยๆทำทำวันนี้เสร็จพรุ่งนี้ครับ
ดูสภาพหางเนาะ
ไม่มือ
ไป
ฮะ
อ่ะไป
ครับผมเสร็จงานกับฮีโร่แล้วนะครับได้ประมาณนี้ ฮีโร่ค่อนข้างขี้กลัวมากอย่างที่บอกนะครับจับอะไรมากก็ไม่ค่อยได้ตอนนี้มือก็ต้องจับเชยคางไว้นะครับถ้าปล่อยไว้นะครับฮีโร่ก็คือนั่งลงไปเลย ดูจากรูปทรงของฮีโร่นะครับคุณพ่ออยากได้แบบว่าไม่สั้นมากไม่ยาวมากคือกลางๆก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ
เห็นเชฟด้านข้างนะครับสวยงามครับแล้วก็ฝากอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบ้านหมาพาไปไหนนะครับแล้วก็ตามไปดูได้ที่ช่อง TikTok ด้วยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย